ขอบใจโซโซมาวัดตะโกการุงพ่อรวยการเงินมันติดชีวิตมันป่วยตัวช่วยไม่มีเลยพอ่อปลูกมันคนจนขาดทุนติ้งใจความไมาไม่พอธนาคืออยกจุนแหนอนขอพรลงข่าช่ว อำเภอพระชีอายุทยามุ่งมาด้วยใจพระอาจารย์แก้วรุงพ่อองค์ใหม่เป็นสารต่องานเต็มที่อยู่ก็ลมเย็นเบิ่งก็องามตามหาเจดีเป็นสูงรวมใจพาชี เป็นบุญที่รูก้กายมาตั้งน้ำมูสามจบต่อด้วยกระชาผบูชารุ่งพอนิมนต์เลรียนชนะจนขึ้นขอสมเลศพันล้านที่ขอมควา้าปัดเป่าความจนคนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมกับกว่าสุดรวงพอ่อรวยฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดานสิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่านผุกฟันวอนขอให้ช่วยบาปที่ใครทําเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังลมปูด เราไว้ปวดช่วยคุม้มทาง